จะไปร้านกี่โมงเนี่ย
ไปร้านเหรอ
ฮะ
ไปร้านอะไร
ร้านเยโฟไง
ทำอะไรอ่ะ
ไปทำอะไรอ่ะ
ไปร้านนี้
จิบเบียร์ไง
เหรอ
ไปเปล่า
ไม่ไปกินหมูเหรอ
อะไรนะ
ไม่ไปกินหมูเหรอ
ก็เดี๋ยวไปนินจาต่อไง
เฮ้ยเจ๊รหัสไม่ถูก
P F W I Q Q
P F W I Q Q
ถูกป่ะ
ใช่
ไม่กลัวอะไร เนี่ย เห็นไหม
ที
ง่ายไอ้เหี้ยนะ
มึงเข้าไอสัตว์กู
อยากเปลี่ยนด่านอื่นอ่ะเปลี่ยนด่านอื่นดีไหม
คนมันน้อยอะดิ
เกี่ยวอะไรคนมันน้อยวะ
ด่านมันกว้างเกินไป
ไอ้ควายนี่ไง
<laughs> อ่าคนไม่น้อยก็ได้อ่าเดี๋ยวเพิ่มคนฮะ
พี เอส ไอสัตว์กูคือ พี เอส
ก็ P F ในสัตว์
พูด พี เอส
P F คุยอะไรบอกว่า F F
ไปเลย ด่าน เอาด่านไหนเนี่ย
เพิ่มอ่ะ
ด่าน
มันเปลี่ยนไม่ได้ถ้าเปลี่ยนต้องไปสร้างมาใหม่
ด่านนี้คนเดียวก็ได้ ฆาตกรสองเลยเหรอ
คนเดียว
อ้าวไอ้เหี้ย
ฆาตกรมันปรับไอ้นี่ของมันเองตามจำนวนคน แล้วรอบนี้ใครเป็นวะเนี่ย
ไอ้กูรู้แล้วใครเป็น
ไม่บอกหรอกแต่หลอกถาม
ใครวะ เฮ้ยไอ้อ้ำเชื่อกู
มึงเข้ามาถึงโหวตเลยเหรอไอ้สัส
อีกแล้วอ่ะ
ผม
คนอีกแล้วอ่ะ
บอกไม่ได้
รอบนี้ใครอีกวะเนี่ย
ว่าไงครับคุณละออฟคุณว่าไง
ตัวกดเลย
คุณว่าไงสัตว์โหวตอีกแล้ว
แม่แล้วโหวตแล้วกดโหวตเงียบด้วยนะ ไอ้เหี้ยมาถึงโหวตเลยอะ
บอกเลยว่าลาก่อน บ๊ายบาย พ่อมึงอะ
มึงมาผิดทาง
พ่อมึงอะ
โหเลยว่า
พ่อมึงตาย
พอมาถึงกดเฉยเลย
บอกแล้วคนที่
โหเลยครับ
เพราะฉันคือวิญญาณ
โคตรปั่นเลย
วันฟ้าวันฟ้า
ไอสัตว์คืออะไรล้อมโต๊ะโหวตเหรอไอ้เหี้ยมึงยังไม่ไปไหนเหรอ ล้อล้อมโต๊ะโหวตเหรอ
ไอ้สัตว์กูจะแก้แค้นให้เพื่อนกูกูจะเอาขี้ดำออกไป ไอ้สัตว์เอ้ย กูบอกเลยนะเนี่ย ไม่เอากูจะโหวตมึงเลยนะ กูจะแก้แค้นให้เพื่อนกู
เฮ้ยไอ้เหี้ยเสมอด้วยไอ้
อู้ เปิดว่ะไอ้เหี้ย
กูจะแก้แค้นให้เพื่อนกู
กูรู้เลยไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์เอ้ ย
ไอ้เหี้ยสองตัวนั้นมันหัวกัน เด็กเหี้ย
สองตัวเหี้ยนี่แหละแต่ต้องมีสักตัวหนึ่งอะ
สองตัวเหี้ยนี่แหละมีพิรุธสุด
สักคนนะกูบอกเลยกูไม่ไปไหนด้วย
ๆสองตัว ล้อล้อมโต๊ะ
ไม่ใช่อะ
ไอ้สัตว์ฆาตกรตัวเดียวแต่คนเล่นสองคนเลยสุดเลย
เอออย่างเหี้ยคนเหี้ยอยู่แถวนี้แหละ
กูจะแก้แค้นให้เพื่อนกูไอ้สัตว์
นี่ไง
มึงสองตัวเนี่ยต้องสักคนเดี๋ยวบอกเลย
กูเป็นวิญญาณทำ quest ได้ไอ้สัส
กดไอ้ภาคมึงกด
ไม่ได้
ฟ้าบริษัทกดไม่เป็นอีกจัดนะ
เป็นปะเนี่ย
ทำอะไรกันครับเนี่ยล้อมโต๊ะเหรอ
ฟ้ากดเว้ยกดโหวตได้ปะวะ ฟ้าก็ไม่กด
กูกดไม่ได้หรอ
โหวตไม่ได้มันต้องวนคน ฟ้ายังไม่กดไม่ใช่เหรอ
ฆาตกร
หรือฟ้าวะ
ไอ้กูเป็นคนดี
คนดีก็โหวตเร็ว
ไม่
เอ้า
ฆ่ามา
มึงไม่กดอ่ะ
ไม่มีใครฆ่าใครสักคนวะ
เออกูไม่เชื่อใจเลยพอกูเดินออกมาแล้วฟ้ามันเดินตามอ่ะ ดูดิ
เออทำไมกันอ่ะ
ไอ้เหี้ยเพชรเปล่า
เออ
เพชร
มัว security จ้ะ
ไอ้น้ำแน่เลยว่ะไม่งั้นก็ไอ้เพชรไม่งั้นก็สุรินทร์
อย่าอย่าไอ้ฟ้าอย่าอย่า ตอนกูเดินคนเดียวกูเดินตามกูนะ
ไอ้เพชรไอ้
มัว security
เฮ้ย
อยู่กับกูเร็ว
ไอ้สัตว์เอ้ย
ใครเป็นมือสังหาร
ไอ้สัตว์เอ้ย
ใครอยู่กับสุรินทร์ไอ้สัตว์ ใคร
ไอ้เหี้ย กูบอกเลยหนีไป
ไอ้เหลืองไอ้เหี้ยเหลือง
หนีไป
ไอ้เหี้ยเหลือง
หนีไป
ไป
โคตรหยาบเลย เย้เดินมาสองกล้องแม่งแทงหัวกูเลยนะ
เหี้ยกูมุดท่อมาห้องมึงพอดี
ไอ้เหี้ยกูเดินเลี้ยวเข้าห้องมาแม่งแทงหัวกูเลยนะ
มันแบบต้องห้ามคุยกันด้วยแล้วกดโหวตแล้วค่อยคุยเหี้ยอย่างงี้ไม่มี
ไอ้สัตว์แม่งมาถึงก็กดโหวตเลยที่กูก็งงดิ
ไอ้หน้าหีอะที่กดอะ
ตัวเหี้ยเลยเข้ามาถึงกดเลยสัตว์ เอ้าใครเป็นวะเนี่ย จะกดอีกรอบไปเลยสัตว์
มีใครกดอีกไหมนะมาถึงกดโหวตอีกไหม
ไม่มีนะไม่มีกูไปนะ อยากอยากกดรอบนี้ไอ้เพชรกดเฉยไอ้สัตว์
นี่อีกแล้วไอ้สัตว์
ตัวปั่นเลย
มันโหวต ไอ้สองตัวนั้นอีกแล้ว
กดพี่กดพี่
เอากดผิด
สองตัวบาทอีกแล้ว
ที่เอาแม่งน่าสงสัยแล้ว
เอาคนโหวตเลยไอ้สัตว์กูต้องตีนเดี๋ยวมาโหวต
ไปเลยตอนคนโหวตเนี่ย
เดี๋ยวมาโหวตกูอีกกูเอาคนโหวตแม่งเลย
มาโหวตใครอะ
เย็ด
โบด yellow
กดดีนัก
เฮ้ยมาข้อมินแน่
บินดีนะคอม
มันเหี้ยเลยบินเลยสัตว์
กดจงคุยเลย
กด กดไม่รู้เรื่องอยากจะกดก็กดไอ้สัส
เพราะว่าจันคือวิญญาณในสัตว์
เออกูไปอะไรอย่ามายุ่งกับกูนะ
กูเป็นที่ไหนละไอ้เหี้ยนี่หน้าหีเป็นพวกก็ไม่รู้เนี่ย
ที่น่าสงสัยสุดเลยพวกมึง สองตัวอยู่ด้วยกันด้วยด้วยสุดเลยของด้วยกัน
เนี่ยอะไรอ่ะ
มึงไม่เดินไปทำ quest มั้งเหรอ
ไอ้สัสกดอีกแล้ว
กดอีกแล้วไอ้สัตว์กดอีกแล้ว
รอบนี้
โดน
รอบนี้กูไม่เชื่ออ้ำ
ไอ้สัตว์ อะไรนะ เข้ามาถึงกดกูอย่างเดียวเลยเหรอมึงแค่กูบินอย่างเดียวเลยเหรอ ไอ้สัตว์ไป กด กดดีนัก เออไปซะไอ้สัตว์กดจังเย็นแม่
เนี่ย
เอาแล้ว
ไอ้สัตว์เอออ้าวไอ้แก โอ้สองตัวแล้วไอ้เหี้ย
คุณตำรวจผู้บริสุทธิ์อ่ะ
แน่เลย
หวยผู้บริสุทธิ์ ผู้บริสุทธิ์ที่อ่ะ
กูกู รอบนี้มาบอกเลยอ้ำแน่นอน
อ่ะ
กูจะรู้ไหมเนี่ยกูจะรู้ไหมว่าใครฮะมามาโทษกูเหรอมาโทษกูเหรอ
อย่าเฮ้ยฟ้ามึงวิ่งไปคนเดียวอ่ะมึงวิ่งไปคนเดียวอ่ะ
แต่มีสี
มึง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 ทิ้งกูอ่ะ
มึงวิ่งรอบตัวเหรอไอ้สัตว์อยู่ไหน
เห็นไหมกูบอกแล้วไอ้เหี้ย
วิ่งมา
บอกแล้วหวยอ้างก็ชนะแล้ว
พี่ฟ้าแม่งวิ่งมั่วซั่ว
มันไม่ให้กูดูอ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องดูก็รู้ไว้อ้ำ
ขอบคุณมากเพื่อนขอบคุณมาก ขอบคุณมากเพื่อนที่ช่วย
เชื่อใจแม่งไม่เคยได้เลยนะ แล้วก็จะกดโหวตแม่งทำเสียงน้อยใจด้วยนะไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยโคตรหยาบเลยนะ ไอ้เหี้ยแม่งทำเสียงน้อยใจในคลิปกูก็ไม่โหวตเลย
มาถึงก็โหวตหนึ่งเลยปะ
ไอ้สัตว์เอ้ยโหวตดึงเหรอ
ว่ารอบนี้แม่งเฮ้ยสุรินทร์แน่นอนเลยสัตว์เขาโหวตแม่ง
เกินไปเกินไปไม่รู้กูโหวตกดโหวตนะกูเครียด
หนึ่งโหวตครับ
อย่าอย่าอย่าพูดไอ้สัตว์อ้าวมึง
สุรินทร์
บอกเลยรอบนี้อ้ำชัวร์กูไม่เชื่อใจแน่รอบเนี้ย
เฮ้ยกูไม่ได้เปลี่ยนแล้ว คน
มันเป็นแค่ไอ้ดาวเหมือนกันเนี่ย เด้อ
โอจีนะโอจี
โอจีดิเอาดิ
เฮ้ย
กูไม่เชื่อใจด้วูยเมื่อกี้กูเครียด
ไม่ใช่ก กูไม่ได้เป็นแล้ว กูสุรินทร์ไอ้สัตว์กูสุรินทร์ชัวร์
เกินไป
รอบเนี้ย
เกินไปจริงๆ
กดโหวต
ไอ้ดามยังไม่ได้เป็นไม่ใช่เหรอไอ้ดามไม่เป็นก็ต้องวนรอบแม่งดิ
เอาไม่กดโหวตอ่ะ กดโหวตดิ
ฟ้ากดโหวตเลย
กดโหวตดิ สุรินทร์
เฮ้ยทำไมโหวตกูโอ้โหพวกอยู่ด้วยกันไอ้เหี้ยกันลุงโหวตกูกันหมด
ใส่ร้ายกูเฮ้ยเฮียกูบินเหรอ โหไม่ยุติธรรม
ไอ้ดาวกูมีเพื่อนอยู่หอ
ไอ้เฮียกูเป็นตาที่แล้วตานี้กูไม่ได้เป็น
โหวตนะก็โหวตนะ
กูบอกว่ากูไม่ได้เป็น
โหวตเดียวอ่ะโหวตเดียว
เว้ย กู
โหวตเดียวเฉยกูลองกดโหวตต่อเลยกันเนี่ย
เนี่ยมึงฆ่าผู้บริสุทธิ์ไปหนึ่งแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
กดโหวตเลยงานเนี่ย
เอ บีซีวิ่งตามอ่ะ
กูกดโหวตเลยงานเนี่ย จะเลยไม่แก้นี่กันนะ
มึงดูสุรินทร์ใส่เขาปีศาจ
ไอสัตว์เอ้ยคนใส่เขาผิดด้วย ขี้ไปถ่ายไปไหนกันเนี่ย ด้านล่างนี้วะ
เฮ้ยเพชรเป็นคนดี
อ่ะมัน ยูส กดแล้ว
ไอ้มันซ่อมยังไงวะมือแตะของเนี่ย
เฮ้ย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 
ฆาตกรมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
กี้เพชรแปลกๆก็เพชรอะกลับมาเลยกลับมาห้องวนเลย
กูรู้แล้วใคร
ใครอะ
แม่
ไอ้กี้นี่กดอีกแล้วไอ้นี่กดอีกแล้ว
ไอ้หน้า
เอาบู้ไอ้สัส
เกินไปเกินไป
พูด
เกินไป
ว่าดาบู้
เอ้ยมีพิรุธนะดาบูมีพิรุธ
เกินไป
บู
แล้วทำไมเป็นกูอ่ะไอ้เหี้ยพวกมึงอยู่ด้วยกันมึงดูกันปะเนี่ย ไม่รู้กูกดโหวตดำ
บูไอ้เหี้ยบู
ดาบู้
พวกมึงดูด้วยกันปะเนี่ย อ้าวโหวตกระจายซะเลย ไอ้สัตว์เอ
ร้อย้บิน
ยพวกมึงอ่ะ พวกมึงอ่ะ
เอ้ย
พวกมึงอยู่ด้วยกันอ่ะ
กูบอกแล้ว สุรินทร์เสียงแปลกๆ
แปลกยังไงวะกูปกติ
เฮ้ยสุรินทร์มีพิรุธ
มีรถเฉย
เราไม่
ภารกิจยังไม่ทำเลยที่เข้ามาโหวต โหวตผู้บริสุทธิ์
เหลือสี่ เอ้ย
ไหลว่าคนใส่เขาแพ้ก็ผิดด้วย
ชูบัก
ตัดเซ็งรอบรอบนี้กูไม่พูดเลยเลยแต่ถ้าพูดแล้วไม่พิรุธกูไม่พูดแล้วเซ็ง
อ่า
แบบอย่างเซ็ง
กูวิ่งรอบโต๊ะนะ
ไอ้เหี้ยโหเนี่ย รอบนี้ใครอีกอะ
โหวตเก่ง
เหี้ยคนโหดไอ้สัตว์ โอจีโอจีโอจี
โอเคเยอะโอจีใครจะเล่นโอจีไอ้สัตว์
ไม่เลือกกูไม่เชื่อมึงแล้วดามเลยกูจะโหวตมึง
โอจีอีกแล้วเฮียยังไม่ทำเฮียอะไรเลยนะบอกโอจี
กูบอกเลย กูบอกเลยรอบนี้น้ำแน่นอนไม่น้ำไฟฟ้าก็ตัวหนึ่งอะ
ไม่มี
ไอ้เป็นเป็นไปแล้วด้วยเหลือน้ำไฟฟ้าสักคนอะ
โอจี
เฮ้ยฟ้ากูอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยโหรอบนี้รอบนี้อยู่หมดว่ะไฟฟ้าสคริปต์เฉย
เฮ้ยไอ้สัตว์เอ้ย ใครโหวตกู แน่แน่ไอ้นาคอมไอ้นาคอมกับไอ้นายเหี้ยมันมีพิรุธว่ะ
เฮ้ยสองตัวเนี่ยแปลกๆกันเนี่ย
ไอ้นาคอมกับนายหีมีพิรุธ
สองตัวนี้แปลกๆกันเนี่ย
มันบวชกูพร้อมกันด้วยมันจะเอากูเหรอ
เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ
ไอ้ฟ้ามันไม่ได้อยู่กับกู
เอาอีกแล้วเห
เอ้ย
ไอ้
รอ
ไอ้สัตว์ปิดไฟด้วยวิ่งแล้วกูอ่ะปิดไฟเหรอ
เฮ้ยผู้ปิดไฟเฉย
ใครหายวะ
เฮ้ยอย่าหายอย่าหาย
ไอ้คนหายอ่ะไอ้นี่
อย่าหายอย่าหาย
บอกไปตัด
กดโหวตกดโหวตเลยสัตว์เอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยสีแดงใคร
กดหัวดิ
กดโหวตเลยกดโหวตเลยกู report
มีคนตายเหรอ มีคนตายเหรอ
มีคนตาย
เอาแล้วเอาแล้ว
เจอศพสัตว์
ไอ้เหี้ยเพชรกูบอกเลย
มึงเหรอไอ้สัตว์
กูบอกเลยเพชร
ไอ้กู
ไอ้เหี้ยเพชรไอ้เหี้ยเพชร
ก่อน
กูบอกเลยเพชร
ไม่ใช่
ไอ้เพชรว่ะ
กูเห็นไอ้ฟ้าตายอ่ะแต่กูไม่เห็นคนฆ่า
เย้
กูอยู่กับไอ้นามอ่ะกูอยู่กับไอ้นามอ่ะ
ไอ้เหี้ยเต้าหู้ว่าเราหู้
กูบอกเลย เพชร
กูอยู่กับไอ้นามอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูวิ่งกลับมาแม่งเป็นศพเฉยเลยอย่าอย่า
ไอ้เหี้ยฝาตายเลยกูไม่รู้ว่ามันตายเพราะอะไรด้วย
ไอ้เหี้ยวิ่งกลับมาไอ้เหี้ยเหลือหน้าคอมคนเดียว
เอาหู้ไอ้สัตว์
ใครวะเนี่ยกูจะเอาใครวะเนี่ยไอ้นามมึงจะเลือกใคร
อ่ะ กูเลือกหน้าคอมมากูบอกเลย
เราหู้เราหู้
ดาบูเหรอนะดาบูเหรอ
กูอีกแล้วอ่ะ
ดาบูเหรอ
ไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์
ทำไมเป็นกูอ่ะ ไอ้เหี้ย
ชัดเลยแย่
ไอ้นามอ่ะ ได้เลยไอ้สัตว์ควยดาบูเหี้ย
ความเห็นศพ